สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตแฉวีรกรรมฉาวแฟนเก่าเบียร์เดอะวอยซ์โยงปมภาพหลุด ชาวเน็ตแฉวีรกรรมฉาวแฟนเก่าเบียร์เดอะวอยซ์โยงปมภาพหลุดแสบโกง iPhone หลอกอยู่อเมริกาแต่จริงๆอยู่ที่ไทย เคยทำแบบนี้กับผู้หญิงอื่นด้วย วันที่ 23 กันยายน 66 ผู้ใช้ทวิตเตอร์ได้ออกมาแฉ ผู้ถูกกล่าวหาว่าปล่อยภาพลับของเบียร์เดอะวอยซ์ออกมา จนกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์อย่างมาก โดยเจ้าตัวเขียนข้อความว่ารุ่นพี่ฝากมาเล่าค่ะเบียร์เดอะวอยซ์ เบียร์เดอะวอยซ์ตัดสินใจอยู่นานว่าเขียนดีไหมสรุปได้ว่าเขียนผมมีเพื่อนเก่าอยู่คนหนึ่งเราอยู่โรงเรียนด้วยกัน10กว่าปีแล้ว อีกฝ่ายออกไปตอนม.4 และไปอยู่อเมริกา ช่วงนั้น iPhone เวลาซื้อต้องหิ้วนำเข้ามาขายในไทย ไม่มีช็อปเหมือนทุกวันนี้มันจึงเกิด ไอเดียซื้อกลับมาให้เพื่อนเอาไปขายต่อ เพื่อนๆที่โรงเรียนต่างพากันออเดอร์ให้ลูกค้าตัวเอง บางคนหลายสิบเครื่อง คนละหลายแสน รวมหลายๆคนก็เป็นล้าน ซึ่งครั้งสุดท้ายที่สั่งและส่งเงินให้มันซื้อ มันก็โกงไปพร้อมกับการไม่กลับมาไทยถาวร ทุกคนเข้าใจแบบนั้น ทุกคนแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อย เพื่อนทุกคนเดือดร้อนมาก แต่ทำอะไรไม่ได้ การกลับมาไทยของมันไม่มีใครรู้ว่ามันกลับมาเมื่อไหร่ จนมันไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่ง และหลังจากนั้นก็มีคลิปหลุดออกมาจากมัน และเพื่อนผู้หญิงคนนี้ก็ได้ทำการแจ้งความตั้งแต่ตอนนั้น แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ และยังได้ข่าวว่าหลังจากนั้นมันก็ไปทำผู้หญิงคนอื่นๆอีก วันดีคืนดีเหมือนคนอื่นจะเริ่มรู้ว่ามันอยู่ไทย โพสต์รูปสตอรี่เลี้ยงหมาบูลด็อก และเป็นร้านในไอจี ที่มีคนติดตามมากพอสมควร ซึ่งช่วงนั้นโพสต์ภาพเบียร์ด้วยบ่อยๆ คิดว่าคงรู้จักสนิทกันระดับหนึ่ง วันนี้ผมเห็นข่าวของเบียร์แวบแรกเลยนึกถึงมันก่อนใคร มองอีกมุม เรื่องนี้ใจความไม่ใช่เรื่องของเบียร์ แต่เบียร์เป็นหนึ่งในเหยื่อของต่อเต่า และอีกหลายๆคนที่โดนอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเลยนะ จากเพื่อนเก่ามึงเอง ขอบคุณข่าวสดค่ะ